สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชอยู่ที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนั่นเองค่ะทุกคนภาพบรรยากาศสวยงามมากเลยเป็นเกาะที่สวยงามแล้วก็ใกล้ภาคอีสานเรามากที่สุดนะคะสามารถขับรถมาเองได้นะพอมาถึงก็ไม่ยากนะทุกคนเรามาขึ้นเรือที่ท่าเรือบ้านเพนั่นเองนะคะที่ระยองนะพอมาถึงเกาะมันก็จะมีท่าเรือใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทุกคนดูสิเรือเยอะแยะมากมายเรามาเสาร์อาทิตย์นะนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติและก่อนที่เราจะเข้าไปในเกาะทุกคนเลยนะต้องได้จ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบำรุงรักษาเกาะนั่นเองนะส่วนผู้ใหญ่คนไทยนะจะอยู่ที่ราคา40
อะไรนะพงษ์ทำไมออกไปนู่น
บาทต่อคนส่วนเด็กก็จ่ายครึ่งราคานะสำหรับต่างชาติจะอยู่ที่ราคา200 บาทต่อคนหลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะเราก็มาขึ้นรถ2แถวเพื่อจะข้ามไปยังที่พักของเราเพราะที่พักของเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะจะมีรถ2แถวแบบนี้ทุกคนคอยรับส่งบริการทั่วเกาะเลยนะเราจะไปโรงแรมไหนจุดไหนของชายหาดนะในเกาะแห่งนี้รถคันนี้จะจอดรับส่งจุดแต่ละจุดที่ใกล้ที่สุดหรือว่าโอ้ไม่อยากนั่งรถ2แถวนะที่นี่เขามีบริการให้เช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคนเนาะสามารถขับไปได้ทุกจุดของเกาะเลยอันนี้ก็จะเป็นตรงกลางเกาะนะคะจะมีอพาร์ตเมนต์มีที่พักโรงแรมมีร้านอาหารนะมีร้านเหล้าร้านเบียร์โอ้โหเยอะแยะมากมายในเขตนี้นะคะสามารถขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหไปเที่ยวทุกจุดได้เลยและแล้วเราก็ถึงที่พักของเราแล้วค่ะทุกคนคือแบบน่ารักมากนุชชอบมากเลยนะคะเราจะพัก2คืนด้วยกันนะคะราคาจะอยู่ที่ราคา 2,900 บาทต่อคืนนะราคานี้คือน่ารักมากเพราะอะไรเพราะว่าพักด้วยกัน5คนได้นะคะผู้ใหญ่4เพราะปกติก็จะให้พัก4คนแต่ว่าเรามีเด็กเนาะก็คือ5กับน้องอันนานั่นเองมาเกาะนี้ทีไรนุชต้องมาพักที่นี่นะนุชชอบมากๆเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถเดินไปที่ชายหาดได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเช้าเย็นดึกดื่นเที่ยงคืนอะไรก็แล้วแต่คือสามารถเดินลงมาแล้วเจอชายหาดได้เลยนะและที่สำคัญที่เราอยากกินขนมนมเนยอยากทานข้าวแบบไหนแบบร้านหรูแบบข้าวจานเดียวจานเดียวคือแบบมีครบหมดเลยนุชชอบบรรยากาศแบบนี้มากและที่สำคัญเรามีเด็กค่ะทุกคนแป๊บเดียวหิวขนมแป๊บเดียวหิวข้าวเล่นห่วงยางเล่นทรายอย่างเงี้ยค่ะก็คือสถานที่ที่นี้คือเหมาะที่สุดแล้วสำหรับครอบครัวของเรานะคะผู้ใหญ่อยากนั่งดื่มนั่งริ้งอะไรก็แล้วแต่นะคะเด็กๆก็เล่นทรายไปอันนี้คือภาพบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนคือแบบสวยงามมากเลยค่ะนะตอนเช้าๆแบบนี้ก็สามารถมานั่งทานข้าวริมชายหาดได้เลยเขาก็จะจัดโต๊ะเรียงแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าเนาะลงมาทานข้าวสั่งอาหารกับข้าวหรือจะนั่งริ้งตอนเช้าก็ได้นะคะภาพบรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งในร่มใช่ไหมคะส่วนตอนเย็นคนละบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคนที่เราเห็นชายหาดนี้จะกลายเป็นร้านอาหารเป็นที่นั่งชิลๆทั้งหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าก็จะจัดโต๊ะเป็นเบาะนั่งชุดโต๊ะมาเรียงกันทั้งหมดนี้นะคะในเขตยาวไปตามชายหาดตอนนี้คนไม่เยอะนะคะเมื่อวานที่นุชมาตอนเย็นโอ้โหถ่ายภาพบรรยากาศไม่ได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าติดแต่ผู้คนเยอะมากเพราะว่านักท่องเที่ยวจะพากันหลั่งไหลเข้ามาประมาณ10โมง11โมงมาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงพอดีนะมันจะมีกลุ่มที่ไปกลับทุกคนก็เยอะมากๆมาเที่ยวตอนเช้าตอนเย็นก็กลับแล้วก็จะมีกลุ่มที่พักในเกาะนะก็เยอะเหมือนกันค่ะทุกคนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเย็นกันค่ะนี่ โอ้โห สุดยอดคนเยอะมาก แล้วก็ครึกครื้นรื่นเริงมากทุกคน นุชคือแบบว่าโอ้โห แฮปปี้มีความสุขเด็กน้อยก็ตื่นตาตื่นใจ จะมีทั้งควงไฟแบบนี้แหละค่ะที่เราเห็นนะเขาก็จะควงไปตามจุดต่างๆ ที่มีร้านอาหารแบบยาวเหยียดไปทั้งเกาะนอกจากที่เป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีเป็น Full Moon Party นะคะ เป็นบาร์แบบนี้เลยหมู่นักท่องเที่ยวคือเต็มหมดเลยนะคะ มีหลายร้านนะคะที่โชว์ควงไฟแบบนี้ทุกคนคือสนุกสนานมากๆเลยอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาเที่ยวนะคะ มาได้เลย แนะนำเลยค่ะมาที่นี่เลยค่ะ สนุกมากๆนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปเที่ยวสนุกสนานกันก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ